หน้ากากยักษ์ท่านเป็นใคร ต้องการอะไรจากข้า
พระนางสีดา ข้า ทศกัณฐ์
เวลาจะถูกเรียกตัวกลับมาเพื่อปฏิบัติภารกิจ ส่วนเจ้า วายุ เจ้าพร้อมแล้วใช่ไหม กับศึกครั้งนี้
โอ้โห เท่โคตรๆเฮ้ย
เมื่อไรเจ้าจะจริงจังกับหน้าที่สักที
เฮ้ยเวลาข้าขอโทษทีนะเพื่อนนะ
เอ้ย ในอีกไม่กี่ชั่วโมง ขอให้พวกเจ้าเตรียมพร้อมกับศึกใหญ่ที่มิอาจหลีกเลี่ยงครั้งนี้ เราจะเล่นงานจุดอ่อนของมัน
วายุ เจ้าจงใช้ความเร็วของเจ้าลอบเข้าไปในยานของพาลี เพื่อหยุดยั้งภูตโลหิต สัตว์ปีศาจในตำนาน
พระแม่สีดาถูกลักพาตัว พร้อมกับที่ราชาพาลีจับมือกับทศกัณฐ์
ราชาพาลีด้วยพลังอันสุดยอดของเจ้าต่อให้มีองค์รามสิบองค์รวมกัน ก็มิอาจต่อกรกับเจ้าได้
วนารา นักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในเจ็ดจักรวาลขอประกาศความเป็นไทยในวันนี้
ลงสุครีบทำอะไรสักอย่างสิ
ปล่อยเป็นหน้าที่ข้าจัดการเอง
ต่อให้พวกเรารวมพลังกันทั้งหมดก็ไม่อาจจะต้านพาลีได้
วายุ เวลา รีบหนีเร็วเข้า
วายุ จะทำยังไงก็ได้ จับพาลีเอาไว้
ข้าต้องช่วยท่านพี่สีดาให้ได้
แกคิดว่าไอ้คำสัตย์สาบานโง่ๆนี่มันช่วยให้ชีวิตแกดีขึ้นจริงๆเหรอข้าจะทำลายความเชื่อโง่เง่าพวกนั้นให้สิ้นซากเดี๋ยวนี้
หน้าที่เหนือชีวิต
นักรบมนตรา ตำนานแปดดวงจันทร์ ประกาศศักดาทั้งจักรวาล รอบพิเศษดูก่อนใคร ยี่สิบแปด กันยายน ถึง หนึ่ง ตุลาคมฉายพร้อมกันทั่วประเทศ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์
ค่ะเบลฝากผลงานการพากย์เสียงแอนิเมชันครั้งแรกของเบลด้วยนะคะกับเรื่องนักรบมนตราค่ะรับบทเป็นนางสีดานะคะก็ทำเต็มที่มากๆหวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วก็ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ